ความรู้เกี่ยวกับการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ก็ประมาณ ยี่สิบห้า ปีได้ สถานที่เปิดซ่อมก็ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ตำบลดุสมิแลอำเภอเมืองปัตตานีครับผม ส่วนใหญ่แล้วแต่ละบ้าน มันจะมีไอ้พวกอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ทีวีไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้านี่ใช้ประจำบ้านอยู่แล้ว ตรงนี้เราก็สามารถที่จะทำการซ่อมแล้วก็ได้รายได้จากตรงนี้เป็นหลัก ซ่อมทีวี อดีตกับปัจจุบันมันแตกต่างกัน เพราะว่าของอดีตนั้น มันจะเป็น ไอ้พวก อาร์ พวก C ไอ ซี อะไรพวกนี้มันจะเป็นตัวใหญ่ ก็เราสะดวกที่จะหาอะไรมาทดแทน ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นบอร์ดชุดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ยาก แต่ว่าถ้าจะซ่อมมันค่อนข้างที่จะยากมาก เพราะว่าเราก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็เสนอลูกค้าว่าจะเปลี่ยน หรือจะซ่อมต่อ อาแป้ อีกบทบาทหนึ่งทำงานเกี่ยวกับผู้พิการแล้วก็ดึงผู้พิการออกจากบ้านแล้วก็มาเล่นกีฬาก็คือทำชมรมกีฬาคนพิการของจังหวัดปัตตานีให้คนพิการได้ออกมาสู่สังคมแล้วก็ก้าวข้ามลบความจำเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตของเขาก็อาศัยการเล่นกีฬามาพบปะกับผู้คนในสังคม ย้อนไปในเรื่องการไฟฟ้าเคยไปฝึกอบรมเกี่ยวกับการซ่อมไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์บางทีคนพิการก็ลำบากเหมือนกันเพราะว่าต้องจบมสามก่อนถึงจะได้เรียนรู้ อบรมเกี่ยวกับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนมากช่วงนั้นคนพิการมันไม่ค่อยจะมีการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ประถมก็ยังไม่จบอย่างทีนี้ของผมนั้นคือต้องพยายามเรียนให้จบมสามไปต่อกับกศนเอาวุฒิบัตรของของสนไปเรียนต่อที่ฝึกอบรมของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันฝีมือแรงงานของจังหวัดปัตตานีแล้วตอนนั้นอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี ตอนแรกก็กังวลเหมือนกันว่าจะไปฝึกอบรมแบบนี้ไปกันยังไง เพราะว่าตอนนั้นเราใช้รถโยกก็เป็นปัญหาหลักของคนพิการบ้านเรา ก็คือมันไม่มีอุปกรณ์ที่ว่าเราไป เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทางเพื่อนๆที่ช่วยเหลือกันตอนนั้น ตอนเช้าเพื่อนก็จะมารับที่บ้านแล้วก็ไปเรียนต่อที่ศูนย์ ก็คือเป็นคนที่ว่ามุ่งมั่นในการทำงานแล้วก็จะเด็ดเดี่ยวเหมือนกับว่าเราตั้งใจเราคิดว่าอาชีพที่คนพิการจะทำงานได้ก็น่าจะเป็นอาชีพของ การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในสมัยก่อนนั้นเป็นอาชีพที่เบาและก็ง่ายที่สุดแล้วสำหรับคนพิการ ซ่อมภาคจ่ายไฟแล้วก็ อุปกรณ์ แต่ตอนนี้ลูกค้าบางทีก็มีทางเลือกเยอะมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับ รายได้แต่ว่าก็ยังซ่อมได้มันคือบทบาทที่ว่าเราเป็นช่างเราต้องตามทุกช็อตรุ่นใหม่ๆมาแล้วว่าเออรุ่นนี้เขาใช้หลักการการซ่อมยังไงการเดินสายยังไงตรงนี้เราต้องเรียนรู้ใหม่ๆกับเทคโนโลยี ส่วนรายได้อันนี้เราเป็นเปิดร้านเองเราก็กำหนดเองว่าสมมุติว่าเราตีไปเลยว่าเออเราไปซื้ออะไรมาสี่ห้าร้อยแล้วก็บวกกับค่าแรงของเราวันละสี่ร้อยบาทหรือว่าสามร้อยบาทต่อวันแล้วแต่งานชิ้น ทีวีรุ่นเก่าก็จะทิ้งแล้ว ถามว่าเออกติประจำใจประจำตัวของเราว่าคือต้องสู้ต่อไปเพื่ออนาคตของเราวันนี้อาจจะไม่สำเร็จแต่เราต้องพยายามต่อไปเพื่อชีวิตของเราดีขึ้นเราก็ได้พลังจากเพื่อนๆหลายคนเพื่อนให้กำลังใจเหมือนกับว่าเราทำงานตรงนี้ได้เราก็ก้าวข้ามผู้พิการทำอะไรไม่ได้แต่วันนี้เราได้พิสูจน์แล้วว่าเราก็สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการหรือผู้ผู้คนที่ปกตินะเราดูในสังคมบ้านเราก็คือผู้พิการก็ต้องการกำลังใจมากที่สุดเพราะว่าให้ผู้พิการนั้นก้าวข้ามในสิ่งที่เขากลัวกับการออกมาใช้ชีวิตในสังคมกับผู้คนทั่วไปแต่ว่าถ้าผู้พิการได้ออกมาสู่สังคมแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานหรือมีงานให้ทำก็อย่างน้อยเราก็จะช่วยเข้าข้ามแล้วก็ได้ทำงานได้ให้เขามีกำลังใจในการดำเนินชีวิตของเขาในแต่ละวันเราก็พยายามในตัวเองว่าชวนกันออกมาสู่สังคมคนปกติทั่วไป เราให้โอกาสตัวเราเองแล้วก็สังคมก็จะให้โอกาสเรา